สวัสดีครับผมเป็นพี่น้องปองปายสุภุชนกับสวัสดี FC ทุกท่านครับสวัสดียามเช้าครับอยู่ที่ บ้านพักแสงทองฟินแลนด์ครับผมนะครับ ทีมงานมาหอดจอดถึง นะครับหมองซ่อมใหญ่หมอง ทำการแสดงนาฬิตาร้ายครั้งที่116ครับผม นี่ครับ มาหอดแตะเสาแน่เพราะว่าเมื่อคืนนี้ไป เด่นอยู่ที่บ้านโนนหาดเนาะครับเนาะอำเภอ เดินลงทาครับตำบลสางมิงนะครับ เป็นงาน บวชของน้องนนท์ครับแดนเซอร์วงแสงทองฟินแลนด์ครับเด่นเร็วตีหนึ่งครับเก็บของแล้วกันนี่ครับมาหอด ตีสี่ตีห้านี่ครับหอดอยู่บ้านพักดีครับแสงทองฟินแลนด์ ตอนนี้ก็ ทีมงานก็ยังนอนอยู่ครับยังไม่ทันตื่นก็มีครับ จักหน่อยครับตื่นขึ้นมาก็สิพากันทำงานครับ นะครับ มาต่อเติมเวทีครับเวทีกับมีเรือล่างใบละนะครับ เดี๋ยวรถออกตั้งเวทีซ้อมกับแมลงซ้อมใหญ่ครับ นี่ครับทีมงานห้องกำลัง บรรทมอยู่ครับ เก็บของเปิงแล้วเนาะ เล็กน้อยคนละตื่นกินข้าวกินน้ำกินปูกินปลาแล้วคนละจังสิลุยเนาะครับเนาะ นี่ครับ บรรยากาศยามเช้าที่บ้านพักแสงทองฟินแลนด์แดด เปลี่ยงครับแดดแห้งครับแต่ว่าอากาศที่เย็นในจังน้อยนะครับเด้อ ช่วงนี้ฝนบ่ตกครับ ทีมงานเราก็ในราจากการเก็บของมาขึ้น จักหน่อยครับ เราจะพาทำงานต่อ ตอนนี้ให้บรรทมไปก่อนเนาะครับเนาะ บรรยากาศยามเช้าที่ บ้านพักแสงทองฟินแลนด์ ครับ มาเรื่องไปพระท่านเขาคุมฝ้าวเขานะครับเด้อสำหรับ ไปแต่ไรครั้งที่116ครับวันนี้เป็นมือสอบใหญ่มืออื่นครับเป็นมือไล่ จริงครับวันที่2ครับผมนี่ครับ เบิ้งหลัวโอ้ยหลัวแสงทองฟินแลนด์ครับ หลัวใหญ่ยาวครับกำลังสร้างไก่เสียวแล้วครับป๊าด อลังการสิต้องใช้สีสร้างรอบนะรอบ บริเวณ บ้าน พักแสงทองฟินแลนด์นะครับโอ้อลังการงานสร้างนะครับ บ้านใหม่เพิ่นก็ใกล้เสียวแล้วครับผมประดับต้นไม้ อย่างสวยงามเลยครับเด้อมีสระว่ายน้ำพร้อมมานะครับ เอามาได้ครับเป็นการ สอบใหญ่ครับผมจังหน่อยนักดนตรีกับสิมา รอให้ทีมงาน ตื่นก่อนพอกินน้ำกินปูกินปลาแล้วครับ นะครับ ตั้งเวทีอยู่ที่บ้าน ไอ้พุทธนี่ครับโดม นะครับแสงทองฟินแลนด์นั่นเลยครับ วันนี้ทำการแสดงอยู่ที่โดมครับ วันที่2นี่ไหลอยู่โดมนะครับเนาะ วันที่3ทีมงานเราก็มีงาน อยู่ที่ มันดานนะครับอำเภอเดงซาเนาะ เป็นงานของน้องแชมป์นะครับรับมาให้ทีมงานเฮาพอได้มีการมีงานครับก็ขอบคุณหลายๆครับที่ หาการหางานมาให้เฮาแล้วครับน้องขึ้นกับ เป็นงาน หาของน้องนุ่นครับผม เรียบร้อยแล้วจ้ะ ครับต่างหาต่าง จ้างกันนี่แหละครับเนาะครับเนาะพอได้มีการมีงาน ครับผม วันที่3ก็มีงานกับเบิดแล้วครับ รองานไหลเมื่อวันที่ไหลเมื่อไรอีกเนาะครับเนาะ นี่ครับ วิธีกะมีรูปร่างเรียบร้อยแล้วก็ต่อเติมขึ้นกับบ่หลายแล้วครับ เห็นน้อยๆก็สิสอบทำการสอบอยู่นี่แหละครับ เอาเครื่องเสียงลงสอบเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็รอให้ทีมงานตื่นก่อน ยังนอนอยู่ ขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลกับผมคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้นะครับเนาะเจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ